ดึงความฝันและสักวันจะไปหาเย้จบแล้วก็แค่มาร้องเพลงให้ฟังเฉยๆนะคะก็มีจะบอกว่ามีไข่มุกมีเฟสสองเฟสก็คือไข่มุกสนิกกี้นะคะแล้วก็มุกกี้สนิกเอ้ยมุกกี้มิกอะไรวะอีกเฟสหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ามุกกี้นิกกี้แล้วก็มิกกี้นะคะ แล้วก็แล้วก็อินตาแกรมก็ไข่มุกซนิกกี้นะคะแล้วก็โซเชียลแคมก็ไข่มุกซนิกกี้นะคะค่ะก็บ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บคิดถึงแห้งแหล่แห่โอ้ยกล้องสดแม่งยังดำอ่ะอยู่กับมาเมิฮ่าฮ่าฮ่าเราแห่ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันม<า>รักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกสึ้ลึกในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียแ,และฉัน ถามแม่รักเขาไหมไม่เ้ยเอาเร็วๆรักเขาไหมไม่รู้เย้เขื่น <laughs> บายบายเหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอกับมีเหลือเพียงตัวฉันกับ ใจที่มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันเพื่อมีที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไปดาเธอที่รัก Happy birthday Sniki หรือแห้งนั่นเอง <c oughs> ก็อยู่ในใจเว้ย นะสุขสันต์วันเกิดแฮนไข่มุกสนิกกี้สนิกกี้ไข่มุกสก,กลับมาดูไหมกลับมาหากันกลับมารักฉันคนที่รักเธอหมดใจอยากให้ยกคู่ไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เพ้อเอาไปคิดและเมื่อพอรู้จักก็อยากจะทักทายแต่พอมีเจอเราใจมันวุ่นวายเธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอคงมากลไกลแค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปถึงหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจแต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเล่าไปหรือไม่ ทีบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่เธอเป็นแบบนี้เธอคงต้องเดินนี้ไปเพียงพอแล้วเธอได้ไมีทาออยู่ใกล้ใได้ยินเสียงได้คอยดูแลยอยู่ไม่ไกลจะสร้างความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไปลองได้แค่นี้ <laughs> มีเนื้อด้วย ก็ร้องให้ฟังแล้วนะพี่กุ๊งวันนี้เชอาข้างนอกใครเป็นมั่งฝนตกก็เลยร้องเพลงใหเงเเง้เพื่อนฟังให้เพื่อนฟังงั้มงบายบายสวัสดีเพื่อนเช่าโซเชียลแคมและก็เพื่อนเฟซบุ๊กทุกคนนะคะ มน,นี่สิมาลองเพลงให้ฟังนะมีเนื้อด้วยมองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสัน่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฟันดีแต่ใจก็รู้ดีความหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานานานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก ับเธอต่อแต่ฉันวิ่งว่ากับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ฉังหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลามเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันด้อยู่ใกล้ๆเธอรักแค่นี้พอได้บาย เขาว่ากันว่าคนอีสานดังแมบเขาว่ากันว่าคนอีสานนะ่ะดำแหลกหน้าตาก็บ่งามบ่สวยคือคนกรุงบ้านนอกจกปะแดกเว้าเสียงดังอีกเอา้าคอยกับเป็นคนหนึ่งดิค่ะเว้ยไม่ใช่คอยกับเป็นคนหนึ่งคอยกับเป็นค้นหนึ่งทีเว้าบ่าเสียงดังเป็นคนอีสานที มีดังเป็นคนอีสานที่ดำค่ะแต่บอกว่าเหลี่ยขนาดนั่นรอกับแบบว่าจกประแดกกระจกคือการตะกินตอนบ่เป็นแต่กินตอนบ่เป็นมีดังเด้อะคาร์บอนแมทสุคนข้อนิสานย่ามอกหักฟังเพลงอย่างกันค่ะ เป็นจส,สมีอีกเพลงหนึ่งเมียเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคิดหออเจ้ายังคือเก่าเมื่ท่านมเพ่อ